เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตอนนี้ปลา ดุก อุยนะครับ อ่า ระยะเวลา สี่สิบเก้าวันนะครับ สี่สิบเก้าวันตอนนี้ผมเปลี่ยนน้ำนะครับ โอ้โห เป็นไงครับตอนนี้คือ เอาไปย่างได้แล้วครับ มันมีแต่ เศษใบไม้นะครับ คือผมเลี้ยงบ่อ บ่อแบบ อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ต้นลำไยนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนน้ำนะครับ ก็มาดูนะครับ สี่สิบเก้าวันเกือบห้าสิบวันแล้วนะครับ เปลี่ยน <coughs> อาหารไปประมาณสามยี่ห้อครับปลาไม่ไม่กินครับ คือตอนแรกๆเราถ้าเราให้ไฮเกตนะครับ เอาตกไปละ ฮะมาดูกัน นี่นะครับสี่สิบเก้าวันเห็นจะๆเลยครับ ยังไม่เท่าขวด เอ็ม ร้อยนะครับแต่ก็ยาวมาก ตอนนี้ก็คงเป็นปลาดุกกลางไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเล็กลงกัน อ่ะเหลือสามตัว นี่ครับ ขวดเอ็มร้อยนะ ดูครับ สี่สิบเก้าวันนะครับ โปรตีน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมดอาหารไปสามร้อยบาทนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นอาหารดุกกลาง ก็ใช้ทั่วไปนะครับเพราะว่าไฮเกตมันมีแต่ อาหารปลาดุกเล็กนะครับ ปล่อยครับ ดูนะครับไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ครับ ก็มันแล้วแล้วแต่ปลานะครับ กินเยอะกินน้อยนะครับ ทำไมมันไม่ขึ้นเนาะ เอ้ามาเยอะๆเลยนี่เอ้า นี่ครับ แข็งแรงนะครับห้าสิบเกือบห้าสิบวันครับพรุ่งนี้ก็ครบห้าสิบวันพอดี ขอบคุณที่รับชมจนจบครับตอนนี้ก็ยุงเยอะนะครับ เหมือนก็ถ่ายคนเดียวนะครับก็สั่นๆไปหน่อย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ